คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณบรีสมาพร้อมกับประสบการณ์ตรงของคุณบรีสที่ได้ไปหากบหาเขียดที่โรงเรียนกับเพื่อนๆในยามวิกาลจนได้เจอดีครับเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก8ปีที่ผ่านมาคุณบรีสมาพร้อมกับเรื่องสนามเด็กเล่นหลังโรงเรียนมาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณบรีส
สวัสดีครับ
ครับผมคุณบรีสตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
จากชลบุรีครับพี่
อยู่ที่จังหวัดชลบุรีคุณบรีสกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่เคยเลยครับพี่แจ๊คครับครั้งแรก
ครั้งแรก
ครับผม
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
สบายสบายฟังจากน้ำเสียงนิ่งอยู่นิ่งอยู่ <laughs> นะฮะคุณบรีสปกตินี่ติดตามฟังสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังมา
ครับ
วันนี้มาคุยกันแบบสดๆเหตุการณ์ที่จะมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อ8ปีที่แล้ว
ครับผม
นะครับตอนนั้นไปหากบหาเขียดที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งก็แล้วกันเราไม่ระบุชื่อโรงเรียนเลยนะ
ครับ ครับครับผม
ตอนนั้นไปเจออะไรที่สนามเด็กเล่นหลังโรงเรียนครับคุณบรีส
แต่ผมต้องขออนุญาตเล่าเกริ่นก่อนหน้านี้ก่อนนะครับ
ครับ
ปกติเมื่อ ย้อนไปเมื่อตอนที่ผมยังเป็นเด็กกับเพื่อนๆเนี่ยครับ
ครับ
เวลาตอนปิดเทอมก็จะพากันเล่นเกมแล้วก็พากัน เล่นตามบ้านตามไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่า พวกผม อยากจะมีตังค์เติมเกมกันแล้วก็
ครับ
ไม่รู้จะหาวิธีไหนดีไม่อยากขอพ่อขอยายอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ก็เลยไปทำแบบนี้กันก็คือไปหาจับกบจับเขียดกันตามทุ่งนาอะไรประมาณนี้ครับ
เอาไปขายอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับคือรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือไม่ได้ราคาดีแล้วก็ทำหาง่ายครับ
ครับ
คือปกติพวกผม รวมผมเพื่อนผมสี่คนนะครับจะมีหนึ่งไอ้สองไอ้สามแล้วก็รวมผมเป็นสี่คน
อืม ครับ อืม
ปกติ จะไปหากันที่ตามทุ่งนาครับ
ครับ
คือที่จะไปหาประจำแต่ว่าแล้วทีนี้ ชาวบ้านเขาเห็นพวกผมไปกันแบบว่าไปวันเว้นวันหรือไม่ทุกก็ทุกวันนะครับ
อืม
เขาก็เลยบอกว่าพูดกันปากต่อปากไปก็คือจะไปหาด้วย
อืม
วันนี้ครับ ทีนี้พอคนเขาไปหากันเยอะ
อืม
ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนกันดีเพราะว่ามันเหมือนจะมันหมดแล้วครับแถวนั้นคนไปหาเยอะกัน
อืมอืม
ผมก็เลย รวมหัวกันว่างั้นไปหากันโรงเรียนแล้วกันไม่มีใครไปเลย
ครับ
โอเคงั้นวันนี้ไปหาโรงเรียนแล้วกัน
อืม
นะครับ วันนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณนี้นะประมาณ4 ทุ่มจะ5 ทุ่ม4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ครับ
ครับ อืมอืม
พวกผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์เตรียมขวดเตรียมอะไรเตรียมไฟฉายเตรียมกันหมดแล้วก็เลยจะเดินไปกัน
ครับ
ระยะทางจากบ้านของหนึ่ง กลับไปโรงเรียนเนี่ยประมาณ200-300 เมตรครับ
อืม
ก็เดินไปกัน วันนั้นพวกผมก็คุยกันก่อนหน้าที่จะไปโรงเรียนกันบอกว่า คนเฒ่าคนแก่เขาบอกอยู่นะว่า อย่าไปอะไรแถวนั้นนะตอนกลางคืนมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยโอเค
ครับ
เขาก็เตือนกันหลายคนยายของหนึ่งก็เหมือนกันครับยายของหนึ่งเขาเป็นคนที่
อืม
เหมือนแบบว่ามีคนเขานับถือเยอะครับมีคนมีโชคร้ายมาก็จะมาหายายของหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม
ยายของหนึ่งจะบอกพวกผมสี่คนตลอดว่าอย่าไปเลยอย่าไปเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความเป็นเด็กช่วงนั้นนะครับก็คือไม่ค่อยฟังอะไรอยู่แล้วอยากจะได้ตังค์
ครับ อืม
มาเกมมาเล่นเกมอะไรกันครับ ก็เลย โอเค พอถึงโรงเรียนปุ๊บหน้าโรงเรียนเนี่ย บรรยากาศวันนั้นคือมันรู้สึกว่า มันเงียบ
ครับ
ผิดแปลกผิดปกติไปคือทุกอย่างมันดู รู้สึกว่าผมตอนนั้นคือผมเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วแต่อีกสามคนนี้มันคิดยังไงไม่รู้เหมือนกัน
อา อา
แต่ด้วยความที่ผมเกรงใจเพื่อนนะครับก็เลยต้องโอเค ก็เลยมาก็เลยลุยเลยแล้วกัน
ครับ
ตอนแรกเนี่ยคือไปหากันที่สนามบอลกันก่อนครับ
อืม
สนามบอลเนี่ยมันจะมีเยอะแล้ววันนั้นเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงด้วยมันก็จะพอแสงสว่างเห็นได้ชัดนะครับ
ครับ
หากันอยู่สักพักหนึ่ง หากันไปหากันมาประมาณเกือบจะครึ่งชั่วโมง
อืม
หนึ่งกับสองเนี่ยก็คือหาเก่งมากจะได้เต็มขวดแล้ว
อืม
ผมกับสามเนี่ยก็คือไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับคือไม่ค่อยเก่งเท่าหนึ่งกับสอง
ครับ
ก็เลยแบบมีการคุยคุยกันอยู่ตลอดนะครับว่าจะหากันดีไหมจะอยู่กันนานไหมคือมัน บรรยากาศคือมันไม่ค่อยโอเคนะวันเนี้ยมันดูมีอะไรแปลกๆชอบมาพากลคือ
อืม
แต่ละคนนี่คือมันรู้สึกหมดทุกคนเลยครับว่า
อืมอืม
มันเป็นเรื่องน่าจะใช่อย่างที่เขาเล่ากันมา
ครับ
แต่อยู่ดีๆ ไอ้สามเนี่ย ก็เริ่มแบบว่าเหมือนจะปวดท้องขึ้นมาเหมือนจะแบบว่า
อา
ท้องเสียครับเพราะว่ามันกินอะไรมาไม่รู้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมากัน
ครับ
ผมก็เลยด้วยความที่เกรงใจเพื่อนนะครับคือ หนึ่งกับสองเนี่ยก็หากันไปเพราะว่ามันหาเก่งผมก็เลยอาสาเนี่ย
อืม
พาสามเนี่ยไปหลังโรงเรียนไปเข้าห้องน้ำหลังโรงเรียน
อืม ครับ
ก็เลยพากันเดินไปกัน ระหว่างทางนี่ก็คุยกันอยู่ตลอดนะครับไม่เคยแบบว่า แบบหยุดคุยกันเรื่องนี้เลยครับเรื่องในโรงเรียน
อา
พอผมไปส่ง สามถึงห้องน้ำปุ๊บ สามเลยก็บอกว่า ไปหากันเลยเพื่อนไปหากันแถวนั้นก่อนเลยแถวเนี้ยมันเยอะอยู่เพราะว่า
อืม
มัน น่าจะไม่ค่อยมีคนกัน
ครับ
ผมก็ โอเคด้วยความที่ผมเกรงใจเพื่อนอีกด้วยความที่เชื่อใจเพื่อนนะครับ
อ่า
ผมก็เลย เดินไปหาที่สนามเด็กเล่นหลังโรงเรียน
อืมอืมไปคนเดียว
ไปคนเดียวเลยครับ
เออเออ
ตอนนั้นก็คือยังไม่คิดอะไรเพราะว่า
อ่า
ผมก็คือท่องในใจตลอดว่าเออเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมท่องอย่างนี้
อ่า อยากได้เงินมากกว่าเลยไม่ได้คิดอย่างอื่น
อืมใช่ครับคือตอนนั้นคือผมไม่มีมากกว่า
อืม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  เดี๋ยวนะสัญญาณของคุณบีทเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเสียงเบาเสียงดัง ไม่แน่ใจงั้นโทรศัพท์ถือนิ่งๆรบกวนคุณบีทนิดนึง
โอเคครับ
ประมาณนี้โอเคได้จ้ะ
ระหว่างที่กำลังหาอยู่ผมก็ตอนนั้นตรงนั้นก็คือได้เยอะมาก
อืม ครับ
ผมหาไปก็จับใส่ขวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
เดี๋ยวก็จะครึ่งขวดแล้ว ผมส่องไฟไปเห็นตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก
อ่า
ผมว่าจับตัวนี้น่าจะคุ้มแน่ๆน่าจะได้แบบโห น่าจะได้คุ้มแน่ๆเลย
อ่า
ผม จังหวะที่ผมส่องไฟไปปุ๊บกบตัวนั้นมันก็โดดหนี
อืม
ส่องไฟไปมันก็โดดหนีโดดหนี จนมันโดดหนีไปอยู่ในโพรงต้นไม้ใหญ่ที่หลังโรงเรียนมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ
ครับ
ก็จะมีตรงลากข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นโพรงไม้อยู่ครับ
อืม
กบตัวนี้ก็โดดไปอยู่ในข้างในโพรงไม้
อืม
ผมก็เห็นแล้วผมส่องไฟเห็นแล้วว่ามันอยู่ในโพรงไม้นั้นแต่ว่า
อืม
โพรงมันเล็กนะครับผมก็เลยเอาไม่ได้เข้าได้แค่มืออย่างเดียว
ครับอืม
ผมก็ลองเอามือล้วงเข้าไปดู ผมคำลองดูว่ากบตัวนั้นมันอยู่ตรงไหน
อืม
คำมาปุ๊บ สิ่งที่ผมคำโดนนะครับสิ่งที่ผมจับโดนนะครับพี่แจ็ค
อืม
ผมจับไม่ใช่กบไม่ใช่อะไรสักอย่างเลยเหมือนเป็นเท้าคนนะครับ
อ่า เป็นเท้าคน
เท้าคน เท้าที่ใหญ่มากๆเลยครับ
อ่าอ่า
รู้สึกว่าสักมือผมจับเลยผมรู้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นเท้าคนแน่ๆเลย
อ่า
ผมก็เลยรีบ ฉุดมือดึงมือออกมาทันทีเลยแบบมันตกใจ
อ่า
ผมก็เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจ อาจจะเป็น รากไม้อาจจะเป็นอะไรแต่ว่าความคิดผมตอนนั้นก็คือผมรู้สึกว่ามันเป็นเท้าคน
ครับ
ผมดึงมือออกมาผมล้มลงพื้นแล้วผมตอนนั้นผมเริ่มกลัวมากแล้วใจ
อืม
คือเต้นแรงมาก เสียงก็สั่นคอคือไปหมดคือลนลุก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 ลนไปหมดครับตอนนั้น
อืมอืม
สามมันก็ได้ยินเสียงพอดีมันก็ตะโกนถามเอ้ยโอเคไหมเพื่อน
อืม
ผมก็เออโอเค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  กลัวมันกลัวเพื่อนผมมันจะกลัวด้วยครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่า
ครับ
ตอนนั้นก็คือผมเริ่มตั้งสติก็จับขวดขึ้นมาแล้วก็กำลังจะเดินไป
อืม
อยู่ดีๆลมมันก็เริ่มพั
อืม
ดมา ลมค่อยๆพัดมาต้นไม้มันก็เริ่มแบบแกว่งไปแกว่งมา
ครับ
แล้วผมว่าฟ้ามันร้องแล้วฝนจะตกนะครับตอนนั้น
อืม
ไม่รู้ว่าทำไมคือวันนั้นมันคือมันร้อนทั้งวันและอยู่ดีฝนมันก็จะตก
ครับ
ผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรตอนนั้นก็คือสามก็เริ่ม เดินออกมาแล้วมันก็คือมันทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็ ผมว่าเอ้ยโอเคไหม ผมก็โอเคโอเคผมมันเห็นผมแบบเนื้อตัวแบบว่ามันเปื้อนๆนิดนึงเพราะว่าผมล้มเมื่อกี้ครับ
ครับ
สามก็เลยบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยตอนที่เข้าห้องน้ำอยู่ได้ยินเสียงเหมือนรองเท้าคัดชูอะครับรองเท้าคัดชูเด็ก
อา
เดินไปแบบก็ตักตักแตกตักแตกอยู่ที่
อา
ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ
ครับ
ตักตักแตกตักแตกอยู่นี่เหมือนรู้สึกว่าสามเนี่ยมันได้ยิน
อืม
ผมก็โอเค มันเริ่มแบบว่าไม่ใช่แล้วรู้สึกว่า เราเริ่มเจออะไรไม่รู้แล้วผมกับสามเลยจะรีบไปหาเพื่อนอีกสองคนอยู่สนามบอลแบบว่า
อืมอืม
เฮ้ยมันเจอแบบนี้แบบนี้นะคือเราควรต้องรีบกลับได้แล้วเราอยู่ไม่ได้แล้วเราน่าจะ ฟังยาย
อืม
นะ จังหวะที่กำลังจะเดินออกมาจากตรงนั้นครับก็คือฝนมันเริ่มตกแล้วฟ้าแลบฟ้าแบบเริ่มแลบแล้วก็ฟ้าเริ่มร้องแล้ว
ครับ
ผมกำลังจะเดินพ้นออกมาจากซอยที่หลังโรงเรียนอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างตกลงมาที่พื้นดังตุ๊บแรงๆครับ
อืม
เป็นเสียงเหมือนคนตกลงมาอะไรสูงๆสักอย่างหนึ่งครับตกลงมากระแทกพื้นเนี่ยแรงมาก
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยคือ <laughs> ผมก็ตกใจอีก ผมเป็นคนที่ตกใจแล้วผมก็จะหันไปทันทีแล้วว่ามันคืออะไร
อืม
มันกระตุกไปเองครับ พอได้ยินเสียงปุ๊บผมหันไปทันทีเลย
ครับ
พอจังหวะที่หันไปพอดีครับพี่แจ็คฟ้ามันเกิดว่าแลบขึ้นมาพอดี
อืม
ประมาณ2 วิครับภาพแรกที่ผมเห็นต่อหน้าผมเนี่ยห่างไปประมาณไม่กี่เมตรเนี่ย
อืม
เป็นร่างของเด็กผู้หญิงครับ
เออ
กองอยู่พื้น
เป็นผู้หญิงทำไมนะฮะผู้หญิงอะไรนะ
แต่ว่า เป็น ผู้หญิงเด็กผู้หญิงครับตัวเล็กๆน่าจะเด็กอนุบาลครับกองอยู่กับพื้นแต่ว่าแขนขานี่คือบิดไปคนละที่คนละทางเลยครับ
เออเออ เออ กอง เออเออเออ
แล้วก็แบบ ผมเนี่ย
เออ
รู้สึกว่าผมได้เห็นเนี่ยเป็นแค่เงาลางๆพลางๆโป่งตัวโป่งๆแขนเฉยๆครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมเห็นแค่เงาๆผมรู้ว่าข้างหน้านี่มันคืออะไรผมแน่ใจแล้วผมวิ่งเลยครับ
เออ
วิ่งแบบไม่รอสามเลยสามก็วิ่งตามผมบอกว่ามันก็ร้องร้องร้องตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออเออ
มันก็กลัวมันก็กลัวเหมือนผมครับตอนนั้นคือฝนมันเริ่มตกเริ่มตกแรงแล้ว
ครับ อืม
หนึ่งกับผมก็เลยวิ่งมาหาผมสองคน
อืม
บอกว่าอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
อืม
สามก็เลยว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเจออะไรไม่รู้อยู่หลังโรงเรียนอ่ะ
อืม
มันก็ รีบวิ่งออกมาเลย
ครับ
ผมครับยังไม่ทันพูดเลยครับพี่แจ็ค
เออ
ไอหนึ่งนี่คือวิ่งไปก่อนเพื่อนเลยครับ
เออเออ
วิ่งวิ่งแบบว่าวิ่งก็คือมันเหมือนมันเห็นอะไร ตอนจังหวะที่คุยกันเนี่ยครับผมก็คือจะหันหน้าเข้าหากัน
ครับ
ไอหนึ่ง มองไปที่หลังโรงเรียนพอดีแต่ผมว่ามันน่าจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็เลยวิ่งไปก่อนเลย
อืม ครับ
ไอ้สองที่ตีคู่กันเนี่ยก็เคยวิ่งตามแต่ละคนนี่คือไม่รู้เลยครับว่าเจออะไรบ้างแต่ละคน
เออเออ
ระหว่างที่วิ่งกลับเนี่ย ฝนมันก็ตกแรงขึ้นถนนก็ลื่นวิ่งไปบางคนก็ล้มบ้างของ กระซัดกระเซิงบ้าง
อืม
ขวดที่ใส่มันก็หล่นบ้างในประมาณนี้ครับ
ครับ
หนึ่งก็เลยบอกว่างั้นถอดรองเท้าวิ่งไปเลย เดี๋ยวมันจะลื่นอีกถ้าใส่รองเท้าแตะวิ่งเนี่ยหนึ่งบอกว่ามันจะลื่นครับแต่ละคนก็เลยทำตามกันหมดทุกคน
อืม
พอวิ่งวิ่งไปถึงได้สักพักหนึ่งถึงสี่แยกวัด
อา
สี่แยกมันจะเป็น สี่แยกที่ใกล้จะถึงบ้านของหนึ่งแหละ
ครับ
ตรงสี่แยกวัดเนี่ยครับมันจะมีเสาไฟฟ้าต้นหนึ่งครับพี่แจ็ค
อา
ที่ต้นโดดๆเลยบางวันก็ติดบ้างบางวันก็ดับบ้าง
ครับ
พวกผมกำลังจะวิ่งไปถึงตรงนั้น
อา
หนึ่งเนี่ยวิ่งเป็นคนวิ่งไปก่อนแต่ว่า พอหนึ่งวิ่งไปเนี่ยเหมือนเงาของแสงไฟครับมันสะท้อนเงาของหนึ่งพอดี
ครับ
ผมเห็นอีกรอบนึงไม่รู้ว่ากี่รอบแล้ว
อา
เห็นเป็นเงาของหนึ่งเนี่ยมีสองเงาครับพี่แจ๊ค
อา
ตอนนั้นรู้สึกว่า ตาเริ่มแบบไม่รู้ว่าผมเจออะไรไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้นมันคืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ครับ อืม
ว่าผมไปทำอะไรก่อนหน้านี้เหมือนกันตอนนั้นคือคิด คิดแล้วคิดอีกคิดไปคิดมาวนอยู่อย่างนี้
ครับ
แต่ว่าตอนนั้นนี่คือต้องถึงบ้านหนึ่งให้ได้ ครับตอนนั้นคือคิดว่าตอนนั้นก็คือวิ่งอย่างเดียวคือไม่สนอะไรนะ วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆจนจะถึงบ้านของหนึ่ง
ครับ
สามมันก็สะกิดมาที่ผมบอกว่า เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
อืม
แล้วมันก็ถามผมอีกทีนึงว่าเมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม
อืม
ผมก็บอกว่าเสียงอะไรเหรอ สามก็บอกว่าเมื่อกี้เนี่ยได้ยินอีกแล้ว
ครับ
เสียงรองเท้าเด็กอีกแล้ว เป็นมันบอกว่าเป็นเสียงเหมือนคนเดินวิ่งเหยียบน้ำอ่ะ
อา
ก็แก๊กก็แก๊กตามมา
อา
วิ่งเหยียบน้ำตามมา ผมก็ ผมไม่รู้จะ
อา
อธิบายยังไงกับมันดีก็เลยแบบพากันไปถึงบ้านปุ๊บ แต่ละคนนี่คือมานั่งรวมกันเลยครับว่า
ครับ
สิ่งที่มันเจอนี่มันคืออะไรวะ
อืม
ผมก็บอกกับทุกคนทั้งหนึ่งทั้งสองทั้งสามบอกว่าเนี่ย ตอนนั้นก็คือเนี่ย เจอแบบนี้เราเจอแบบนี้นะอะไรแบบนี้นะ
อืมอืม
สามผมตอนแรกผมก็เล่าว่าผมเจอแบบนี้พอสามเล่าปุ๊บสามก็บอกว่า สิ่งที่ผมเจอสิ่งที่มันเจอตอนอยู่กับผมตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เด็กผู้หญิง
อา อา
เป็นขาคนนะครับที่อยู่หลังต้นไม้ขายาวขาใหญ่มาก
ครับ
กำลังแบบว่ากำลังจะเอื้อมมืออะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
มันก็เล่าแบบนี้ว่ามันเจอคนตัวใหญ่มากอยู่หลบอยู่ที่หลังต้นไม้แต่ว่ามันไม่เจอเด็กผู้หญิงเหมือนผม
ครับ อืม
ไอ้สองเนี่ยไม่เจออะไรสักอย่างเลยสองบอกไม่เจอเลยไม่เจออะไรเลย
ครับ
เขาสองแค่บอกว่าก็คือแค่วิ่งมาตามที่เหลือก็คือไม่รู้ว่าที่เหลือนี่เจออะไรกัน
อืม อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเห็นเด็กผู้หญิงเหมือนผม
ครับ
ก็คือยืนอยู่ข้างหลังเป็นเงาแบบว่าเป็นชุดนักเรียนเฉยๆครับหนึ่ง
อืมอืม ครับ
พอพูดกันสักพักหนึ่งตอนนั้นก็คือมันจะเที่ยงคืนแล้วมันดึกมากแล้ว ก็เลยคือจะพากันนอนกัน
อืม
ฝนก็เริ่มตกแรงมากแล้ว ก็คือวันนั้นก็โอเคนอนกัน
อืม
เดี๋ยวรอพรุ่งนี้มาเดี๋ยวรอถามยายของหนึ่ง
ครับ
ทีเดียวเลยได้กัน ผมตอนนั้นก็คือผมนอนไม่หลับเลยครับทั้งคืน
อืมอืม
ผมระแวงอยู่ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกผมระแวงอยู่
เออ เออ
พอตกตอนเช้ามา ยายของหนึ่งก็เลยเขากลับมาจากนาพอดีเพราะเขาไปนอนนาไปนอนเฝ้านา
ครับ
จังหวะที่เขาเปิดประตูบ้านมาแล้วก็เข็นจักรยานมาจอดแล้วก็มองมาที่ผม
อืม
แล้วเขาเหมือนรู้อะไรสักอย่างหนึ่งว่าเมื่อคืนเนี่ยพวกผมไปทำอะไรกันมา
ครับ
ยายคนนั้นก็เลยเรียกผมไปคุยหลังบ้าน
อืม
ผมแค่คนเดียวนะครับอีกที่สามคนอีกที่เหลือสามคนนี้เขาหลับกันอยู่
ครับ
ผมเดินไปหายายคนนั้นเขาก็เลยบอกว่า รอยายตรงนี้นะเดี๋ยวยายไปเอาสายสิญจน์มาให้
อืม อืม
จะยายเอาสายสิญจน์มาจะ ผูกให้ผมเนี่ยเขาตอนที่ผูกเนี่ยเขาก็ได้เล่าว่า
อืม
เมื่อก่อนเนี่ย สักเกือบจะ10 ปีที่แล้วเนี่ยยายเนี่ย เคยเป็นครูสอนที่โรงเรียนนั้น
อืม
เป็นครูสอนเด็กอนุบาล
อืม
แต่ว่า มันมีวันหนึ่ง เด็กอนุบาลคนเนี้ยกินข้าวเสร็จเนี่ยจะชอบไปเล่นหลังโรงเรียนกันไปโหนไปปีนอะไรกันแถวนั้น
ครับ ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยายยุ่งอยู่ยายตรวจงานเด็กอยู่ก็เลยยายก็เลยไม่ได้ไปเฝ้าหลังโรงเรียน
อืม อืม
ตรงนั้น จู่ๆก็มี เด็กผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาหายายบอกวิ่งมาบอกยายบอกว่ามีเด็กตกต้นไม้หลังโรงเรียนยายไปดู
อืม
ยายก็เลยเดินไปดูครับ
อืม
แต่ ก็คือตอนนั้นคือไม่ทันแล้วยายบอกว่าเด็กคนนั้นคือได้เสียแล้วคาที่แล้วตรงนั้น
ครับ คือตกต้นไม้ตาย
ใช่ครับตกต้นไม้ตรงนั้นเลย
เออ เออ
และผมก็พอจับใจความได้แล้วครับว่า
ครับ
เด็กที่ผมเจอเมื่อคืนกับเด็กที่ยายเล่าให้ฟังก็คือเป็นคนคนเดียวกัน
น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน
ใช่ครับน่าจะครับ
เออ เออเออ
โอเคครับเรื่องก็
ครับ
ประมาณนี้นะครับพี่แจ็ค
อ่าแสดงว่าก่อนหน้านี้ที่เมื่อกี้คุณบรีสบอกว่าเฮ้ยตรงบริเวณโรงเรียนเนี่ยเหมือนกับมีชาวบ้านเขาพูดกันหนาหูเลยว่าเฮ้ยโรงเรียนน่ะมันมีนู่นมีนี่นะ เขาได้ลง
ครับ
detail รายละเอียดไหมครับว่าที่โรงเรียนน่ะชาวบ้านเขาว่ายังไงกันทำไมเขาถึงห้ามเด็กๆไป
อ๋อ
เออ
อ๋อผมขอเล่าเพิ่มเติมนะครับพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ก็คือโรงเรียนตรงนั้นเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยครับ
ครับ
มันเป็น ตรง ข้างนอกป่าช้าครับ
อืม
มันก็คือจะมีป่าช้าที่ตรงลึกเข้าไปซอยข้างในก็คือเป็นป่าช้าเลย
ก็ไปเคยเป็นส่วนหนึ่งของป่าช้ามาก่อน
ใช่ครับ
อ๋อ
นี่คือก่อนที่มาสร้างโรงเรียน
อ่า อ่า
แล้วตอนที่กำลังสร้างโรงเรียนตอนเนี้ย
ครับ
คนบางคนก็คือเขาไหลตายครับ
อืม
ก็คือหลับๆอยู่ในเต็นท์คนงานก็คืออยู่ดีก็ตายไปเลย
ครับ
อย่างนี้ก็มีครับ
อืม
จากที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังก็คืออย่าไปอยู่แถวนั้นเลยมันไม่ดี
อ่า อ่า
ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะตรงโรงเรียนเนี่ยอย่าไปแค่ตอนกลางวันอะไปได้แต่ตอนกลางคืนอย่าไปเลยมันอันตรายเขา
อ่า อื ม ครับ นั่นคือที่ชาวบ้านเนี่ยเขาว่ากันว่าที่นั่นน่ะมันอันตรายเรื่องของผีของสางเรื่องมีการตายแบบปริศนาเกิดขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็ไปบวกกับสิ่งที่พวกเราเจอมันก็ไปตรงกับข้อมูลของคุณยายบอกว่าเฮ้ยมันเคยมีเด็กนักเรียนผู้หญิงอ่ะ ตกต้นไม้ตายไอ้ตรงบริเวณสนามเด็กเล่น ตรงที่ตัวของคุณบรีดไปหากบหาเขียดนั่นแหละ
ใช่ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณบรีดบอกว่าตอนที่คลำกบไปแล้วไม่เจอกบ แต่มันเป็นเจอลักษณะของเท้าคนคือความรู้สึกมันบ่งบอกเลยใช่ไหมว่ามันเท้าว่ะมันไม่ใช่กบ
ใช่ครับมันคือเป็นนิ้วเลยครับผมจับมันเนี่ยก็คือนิ้วนี่คือนิ้วโป้งนะครับผมจับเป็นนิ้วโป้งนี่คือใหญ่มากอะครับ
เออ เออ เออเออ เออเออ
ที่ผมจับโดน
ครับ ก็เลยชักมือออกมาเนี่ยมันไม่ปกติละถูกไหม
ใช่ครับมันไม่ปกติแล้ว
เออหลัง
ผมรู้สึกว่ามัน
หลังจากนั้น ยังกล้าที่จะ ไปหากบหาเขียดที่โรงเรียนนี้ไหมฮะ
ไม่กล้าเลยครับไม่กล้าที่จะแทบจะไม่อยากผ่านหน้าโรงเรียนครับตอนกลางคืน
อืมอืม อืม อืม
จากวันนั้น
ครับ
ผมก็ ไม่เคยเล่าเรื่องนี้อะไรให้ใคร
อืม
นอกจากมีรู้กันอยู่แค่ห้าคนและมียายมีเพื่อนผมอีกสามคนนะพี่ที่รู้เรื่องนี้กันดี
อืม ครับ
ครับ
นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนที่ไปหากบหาเขียดเอาจริงๆ 4-5 ทุ่ม ต่างจังหวัด
ครับ
มันดึกมากเลยนะ <laughs> มันดึกมากๆนะเอาจริงๆแค่ทุ่มสองทุ่มถ้าเป็นต่างจังหวัดตามชนบทอ่ะมันก็ดึกแล้วนะ
ใช่ครับแต่
ถูกป่ะ เออ
ด้วยความที่เป็นเด็กนะครับด้วยความที่อยากได้เงินนะครับ
เออเออ อืมด้วยความที่เราเป็นเด็กที่โตมาแถวๆนั้นด้วยอ่ะ ถูกไหม
ใช่ครับ
เออ
ผมขอเล่าเกริ่นในนิดนึงนะครับพี่แจ๊ค
อ๋อ ครับ
บ้านหมู่บ้านเนี้ยคือเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องสางกันมา
อ่า อืม
มากเลยครับ
อืม
เดี๋ยวก็มีผีแม่ไม้เดี๋ยวก็มีผีกระสือเดี๋ยวก็มีผีปอบ
ครับ
คือมันเคยมี หลังจากถัดมาสักผมอยู่มสาม
อืม
แล้วกัน ตอนนั้นก็คืออยู่ปห้า
อืม
ถัดมามสามเนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือผมช่วยไปช่วยผมว่าเสิร์ฟน้ำที่วัดนะครับ
อ่า
โรงเรียนมันจะคือมันอยู่ตรงข้ามกันนะครับพี่แจ็ค
ครับ
ผมก็คือไปเสิร์ฟน้ำ เดือนนั้นเนี่ยมีคนตายประมาณเกือบ20คนนะครับเดือนนั้นเป็นคนแก่
อืม อืม
คือเขาบอกว่าอยู่ดีหลับก็คือตายไหลตายเลยครับ
ไหลตายอืมอืม
เขาก็เลยมีการทำบุญบ้านกันทำบุญแบบว่า
ครับ
ทำให้แบบว่าเรื่องไม่ดีออกไปอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืม ครับ
ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่เล่านะครับ
อืม อ่าโอเคได้ครับคุณบรีสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของสนามเด็กเล่นหลังโรงเรียนระทึกดีเรื่องนี้ขอบคุณมากๆคุณบรีสที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับผม
นะขอบพระคุณมากๆเลยครับคุณบรีส
พี่แจ๊คครับผมขอเกริ่นตอนท้ายนิดนึงครับขออนุญาต
ครับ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 ผม
น้องมีน้องคนนึงที่แนะนำให้ผมมาเล่าให้ทุกคนฟังกับพี่แจ๊คฟังครับชื่อน้องเมย์ครับขอฟัง
อ่า ครับ ครับ
ชื่อน้องเมย์ไว้ในรายการด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ฝากอะไรนะอีกทีนี้ฝากอะไรนะ
ชื่อน้องเมย์ครับน้องเมย์เป็นคนที่แนะนำให้ผมมาเล่าวันนี้ครับ
อ่า อ๋อคือจะฝากชื่อบอกเขาว่า <laughs> เขาเป็นคนแนะนำให้ตัวของคุณบรีสมาเล่าคือน้องเมย์นะ
ใช่ ครับผมน้องเมย์ชอบพี่แจ็คมากเลยครับผมน้องเมย์
อ่าฝาก ฝากชื่อน้องเมย์ไว้ในรายการนะ
ครับผม
อ่ะโอเคโอเคได้ขอบคุณขอบคุณมากคุณบรีสขอบคุณน้องเมย์ด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับสวัสดี
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ถูก 6 ล้านรับ 6 ล้าน ทั้ง iOS และ Android